ลุงยืนรออยู่ อย่างไกลเลย มองเห็นไหมทุกคน ยืนรออยู่อย่างไกล หนึ่งเงินจ้ะลุงเห็นไหม ลุงยืนรออยู่อย่างไกล หนู เดินอย่างเร็วเลย ขนาดสะพายกระเป๋า10 กว่ากิโล กระเป๋าหนัก10 กว่ากิโลแกก็ยังเดินเร็ว ยืนรออยู่ตรงนู้น ไปจ้ะทุกคนเห็นก็รีบเดินเนาะ เดี๋ยวค่อยถ่ายดูใหม่เด้อจ้ะทุกคน เดินขึ้นมาบนภูเขา เจอหนุ่มมายืนรออยู่บนภูเขา เดินขึ้นมาบนภูเขามาเจอหนุ่มยืนรออยู่บนภูเขา ยืนรอ ทุกคนเดินขึ้นมาบนภูเขา มีหนุ่มยืนรออยู่บนภูเขา ทุกคน จ้ะ ถึงบนยอดภูเขาอีกลูกหนึ่ง เอาก้อนยีสต์วาง ก้อนยีสต์ ก้อนยีสต์วาง
Se hva jeg fant, da. Venter med vannet.
วิกกี้เดินมาถึงภูเขายอด มาถึงภูเขาลูกที่สองก็เลยเอาก้อนอิฐ วางไว้อีก คราวนี้ก็เดินต่อ ยังไม่หยุดจ้ะ ลุงเขาเดินอย่างเร็วเลยดิ ดูเถอะ แต่เองเดินทันแล้วไง แป๊บเดียวเขาก็เดินไปนู่นดูเถอะ ขนาดแกอายุมากแล้วนะแกยังเดินอย่างเร็ว เสียงลมอย่างแรง ส่วนก้อนอิฐ